มาเล่น Minecraft กันเถอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรา Aha_AikO จะพาเพื่อนๆมาเล่นเซิร์ฟ Minecraft ของคนไทย ซึ่งเป็นเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดนะคะ ไปกันเลย เซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟ Overmine นะคะ เป็นเวอร์ชัน Java Edition ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรให้สนใจบ้าง เราขอปรับเสียงนิดนึงนะคะ โอเค ปรับเสียงแล้ว อ่ะ มาค่ะ เรามาดูกันว่าภายในเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้าง ก็คือสิ่งแรกตอนแรกที่เราเข้ามาก็คือเราจะเข้ามาที่ spawn ตรงกลางนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเราเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะ อ่า ไอเทมเริ่มแรกที่เขาจะแจกค่ะ ก็จะเป็นดาบค่ะ แล้วก็ พายฟักทองนะคะ แล้วก็ protect สามสิบค่ะ แล้วก็จะมีกุญแจ common key อีกสามนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูซิว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ ข้างหน้าเราที่เราวาร์ปเข้ามาในเซิร์ฟตอนแรกเลยก็คือจะเป็นอ่าวาร์ปต่างๆนะคะ ถ้าเราจะไปสร้างบ้านก็ให้ไป home world นะคะ อันนี้จะมีโลก Nether โลก The End ให้ไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปโลกสร้างบ้าน เรามาดูก่อนค่ะ ว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรให้เราเล่นบ้าง ก็คือ จากจุดเกิดเราทับ spawn เราจะอยู่ตรงนี้นะ เราจะขึ้นจากบันไดด้านซ้ายไปก่อนเลย ก็จะมีกล่องบริจาคนะคะ ในกล่องนี้คือผู้เล่นเขาก็จะเอาไอเทมที่เขาไม่ได้ใช้มาหย่อนในกล่องนะคะ ถ้าเราต้องการดาบหรืออะไรที่จำเป็นสำหรับเรา เราก็ให้เราเอามาใส่ได้เลย เนี่ยค่ะ อย่างเช่นชุดเกราะ เราไม่มีรองเท้าเราก็เอารองเท้ามาใส่อะค่ะ แล้วก็มีรับของประจำวัน อันนี้เราก็รับไปแล้วสองวันแล้วนะคะ เราได้เข้ามาเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็เลยมา อ่า อัดคลิปให้เพื่อนๆดู นี่เป็นภารกิจประจำวันค่ะ มี quest ให้ทำด้วยนะคะ อันนี้เป็นรับของออนไลน์ค่ะ ก็คือถ้าเรา on ครบเนี่ยค่ะ เราจะสามารถรับของได้นะคะ อันนี้เราออนไลน์ไปหนึ่งชั่วโมงแล้วก่อนหน้านี้ก็กดรับได้เลย เนี่ยค่ะ เป็นอ่าขวด อี เอ็กซ์ พี level นะคะ นี่ถ้าเรารับไปแล้วอ่าก็จะขึ้นแบบนี้เลยว่าคุณได้การคุณได้ทำการรับไอเทมนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ ไปต่อค่ะ เราเห็นอะไรวิ่งวิ่งวิ่งน่าสนใจวิอันนี้เป็น top นะคะ top donate top ต่างๆนะคะ ก็จะมีรายชื่อผู้เล่น top ต่างๆ เอาไว้โชว์ให้ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ได้เห็นนะคะ นี่ค่ะ มีกล่องสุ่มด้วยค่ะ เป็นอ่าระบบ skin นะคะ ก็คือเป็นการอ่าโชว์ชุดเกราะนี่ค่ะ แบบนี้เลย Skin นี่เราคลิกซ้ายดูเลยว่าบวกอะไรบ้าง อ๋อ ก็คือเป็น skin อย่างเดียว ก็คือเพื่อความสวยงามไม่ได้บวก option อะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ กล่องนี้ด้วยหรือเปล่า อ่า กล่องนี้ก็ด้วยค่ะ เป็นทับ skin ค่ะ ก็คือใส่แล้วดูแบบเท่ๆนะคะ ตามแฟชั่น ส่วนในนี้จะเป็นกล่อง rare กล่องต่างๆ เดี๋ยวเราดูนะคะว่ามีกี่กล่อง ก็คือมีระดับ Common Epic แล้วก็ระดับ Rare Legendary Ultimate นะคะ Ultimate น่าจะเป็นอ่ะกุญแจที่เราเติมนะนี่ค่ะ ใช้เพชร ส่วนนอกนั้นระดับ Common ระดับ Rare Epic แล้วก็ Legendary จะเป็นการเอาเงินในเกม มาซื้อกุญแจเพื่อไปสุ่มนะคะ ยิ่งซื้อมากยิ่งได้ลดราคาจำนวนมากนะคะ ก็คือซื้อซื้อมากก็คือคุ้มกว่าค่ะ นี่ค่ะ เราไปดูกันกล่อง Common มีอะไรบ้าง ก็คือมีอุปกรณ์นะคะ มีอาวุธชุดเกราะนะคะ แล้วก็มีอาหารมีอะไรต่างๆ ให้เรานำไปใช้ในการเล่น Survival เนาะ แล้วก็กล่องระดับ Epic ก็จะเป็นระดับที่สูงกว่า Common นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเอ่อเอาอ่ากล่องที่เอาไว้ใช้ craft กล่อง Ender ค่ะ หีบ Ender นี่ค่ะ อันนี้มีหีบ Ender ให้ด้วยนะคะ กล่องระดับ Legendary ถ้าเราอยากได้หีบ Ender เราก็ต้องมาเก็บเงินซื้อกุญแจระดับ Legendary Key นะคะ เพื่อมาสุ่มกล่องนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้กล่อง Shulker Box อันนี้ Ultimate นะคะ อันนี้ก็คือต้องเติมแล้วก็มาสุ่มนะ จะได้ปีกอีท่าด้วยค่ะ แต่ในตัวเราก็มีนะคะ เพราะว่าเราไปขอผู้เล่นมาค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือ skin เหมือนกันนะคะ ไม่มี option แต่ว่าเท่มากๆค่ะเพื่อนๆ และการที่เราใส่ skin ก็จะไม่ทับเกราะที่เราใส่ด้วยนะคะ จะไม่ทับเกราะแบบนี้นะ คือคือจะแยกย่อยไปค่ะ โดยการใช้คำสั่งทับ i skin ค่ะ ไปต่อค่ะ มีระบบสะสม skin item ด้วยโอ้สะสม skin item แล้วก็มีรายละเอียดยศแจ้ง เซิร์ฟนี้เราเข้ามาครั้งแรกจะมีการให้เรากรอกโค้ดที่หน้าเว็บนะคะ แล้วก็จะได้รับยศโกด้วยค่ะเพื่อนๆ ดีมากๆเลยอ่าเดี๋ยวโค้ดที่ใช้กรอกเราจะพิมพ์ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ แล้วเราก็ไปดูระบบอื่นๆค่ะ มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ มีระบบซ่อมของด้วยค่ะ อันนี้มีปลากัวให้เล่นนะคะ อุ้ย มีกล่องสุ่ม drop ที่ spawn ด้วย เราตีไปเราจะได้รับเงินนะคะ นี่มีระบบตลาดโลกด้วยค่ะ market นี่ มี protect ขาย มีอื่นๆขายด้วยนะคะ ซึ่งเป็นราคาในเกมค่ะ สำหรับเพื่อนๆสายฟรีอยู่ง่ายอยู่สบายค่ะ easy มากเลยถ้าเราเป็นคนขยันนะคะ เราก็จะสามารถซื้อของที่เราต้องการได้ เพราะจะมีบางคนนะคะ เขาเติมมาแล้วเขาก็เอามาลงขายให้เราก็มีค่ะ ไปต่อค่ะ อ่า พูดถึงเรื่องอื่นไปแล้ว สิ่งที่เราต้องทำในเซิร์ฟนี้ อุ้ย มีร้านค้าหัวด้วย สิ่งที่เราต้องทำในเซิร์ฟนี้ก็คือ ไปดูระบบฟาร์มของเขานะคะ ระบบฟาร์มก็คือทับ spawn เราจะหันหน้ามาแบบนี้ใช่ไหม ให้เดินไปทางขวาค่ะ ของน้ำตก นี่ค่ะ แล้วเราเจอพ่อค่ะ ซื้อขายสินค้า แล้วก็คลิกดูเลยค่ะ นี่ ดูร้านค้าฟาร์ม ร้านค้าแร่ก็มีนะคะ ของ drop จาก monster ก็มาขายได้นะคะ เขาก็รับซื้อเหมือนกันค่ะ เรามาดูกันว่าเขารับของฟาร์มอะไรบ้าง มีข้าว มีมันฝรั่ง มีบีทรูท มีแครอท แอปเปิ้ล เบอร์รี่หวาน เบอร์รี่เรืองแสง ผลคอรัส ไผ่ อ้อย สาหร่ายทะเล ชิ้นแตงโมก็รับนะคะ บล็อกแตงโมรับไหม บล็อกแตงโมรับค่ะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า coin เลยนะคะ แล้วก็ฟักทอง ศูนย์จุดห้าเจ็ด coin เราจะปลูกอะไรดี อ่า เราเป็นสายฟาร์มที่ไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆนะคะ เราก็จะปลูกครั้งเดียวแล้วก็เก็บ เราคิดว่าเราจะทำเบอร์รี่หวาน แตงโม แล้วก็ฟักทอง อ้อยมาขายก่อนนะคะ ในช่วงแรกๆ อ่า ในเมื่อเราดูระบบเสร็จแล้ว เราก็ไป ไปหาสร้างบ้านดีกว่า แต่รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เขาจะมี อุ๊ย เขามีระบบหัวโตด้วยนะคะ เมื่อสักครู่เพื่อนๆเห็นไหม มีหัวโตแล้วก็เรืองแสงได้ด้วยค่ะ เซิร์ฟนี้เขาจะมีกล่องสุ่ม drop ตาม map ด้วยนะคะ เราก็ต้องหานะ ลงไป ดูว่ามีไหม นี่ไง อุ๊ย เจอกล่อง epic มีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มีเม็ดบีทรูท ชิ้นแตงโม เนื้อวัวดิบ ถ่านหิน แล้วก็ลูกธนูให้เรา พอเราเก็บหมดแล้วกล่องก็จะหายไป แล้วก็สุ่ม drop ใหม่ที่ spawn นะคะ เก็บเสร็จเราก็ทับ spawn ไปเลย ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆอยากได้ไอเทม เพื่อนๆก็สามารถไปหาได้ค่ะ ไหนลองหาอีกสักกล่องสิ อยากรู้ว่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหม เช่นชุดเกราะ อุปกรณ์ฟาร์ม นี่ค่ะ เจอกล่อง common ค่ะ หาได้กลาง spawn มีคุกกี้ค่ะ แครอท อ้อย แล้วก็เมล็ดโกโก้ เราเก็บเสร็จกล่องก็จะหายไปเหมือนกันนะคะ และน่าจะสุ่ม drop ใหม่อีกครั้งนะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ อย่างแรก เราเพิ่งมาเล่นนะคะ เราก็ต้องสร้างบ้านก่อน อุ้ยเจอกล่อง epic อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สรุปแล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ หาแต่กล่องแล้วค่ะ ไม่ต้องสร้างบ้านแล้วค่ะ โอเค ทับ spawn ไปสร้างบ้านกันเลย warp อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะ ไปเลยค่ะ โลกสร้างบ้านค่ะ เราจะไปที่โลกที่เท่าไหร่ดีนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปเลขสี่ละกัน ไป เดี๋ยวเราขอเวลาหาที่สร้างบ้านก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะทับสปาวทับเลยค่ะไปเลยค่ะตรงนี้เป็นไงโอ้มีป่าไม้ตรงนี้ด้วยอันนี้คืออะไรคะวันหาทางไปได้ไหมคะโอ้ไปกับเพื่อนเพื่อนเลยนะคะเราก็ไม่มีบ้านใครนะว่าอ่าถ้าเราไปไหนมาจะเป็นเรานะคะแล้วก็มีการเก็บบ้านเพื่อนได้ค่ะหาอะไรค่ะที่ว่าดีโอ้มาเจอต้นไม้เลยขนาดเลยไม่ไกลนะว่ามีกี่ท่านะคะปีท่าที่ของเราสามารถสุ่มในกล่องได้นะแล้วก็มีค่ะแล้วก็ไปเราใส่ไปแล้วทำต้องปีหายเลยค่ะก็สี่โอ้จะได้ใครก็ไม่รู้ค่ะเราใช้พื้นที่ไว้แต่ก็ไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรที่ต่อมาเลยโอ้โหเจอกันนะคะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เย้ ในที่สุดก็ได้แล้วที่สร้างบ้านของเรานะคะ นี่ค่ะ เราทำการวาง protect เรียบร้อยแล้ว เราวาง protect ลอยฟ้าไปเลยนะคะ โอเค อันนี้ protect ของเราเริ่มแรกเราเป็นโพห้าสิบนะคะ ซึ่งเราไปขอเพื่อนในเกมมา ฮ่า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 เนี่ยค่ะ เราก็จะทำการนับช้าง นับ เอ่อ นับขนาดของ protect โอ๊ย พูดผิดเดี๋ยวเราขอเวลานับสักครู่นะคะ วิธีเช็คเขตเราน่าจะต้องพิมพ์ พี เอส View หรือเปล่า อ่ะ พี เอส View นี่ค่ะ ดูเขตของเราได้เลย เราไม่ต้องนับก็ได้นะคะ เราดู พี เอส View ได้เลย แล้วก็วางเขตของเราได้เลยค่ะ ถึงไหนเอ่ย ถึงนี่ โอเค นี่คือขอบโพของเรานะคะ เราจะตีขอบของเรานะคะ เพื่อที่จะทำการวางแผนในการสร้างฟาร์มค่ะ สิ่งที่เราต้องทำสำหรับสายฟรีก็คือทำฟาร์มก่อนเลยอย่างแรกเลยนะคะ เพราะทุกอย่างต้องใช้เงินค่ะ รวมทั้งกล่องสุ่ม epic กล่องสุ่ม แลอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เราก็ต้องใช้เงินในเกม ซื้อกุญแจเพื่อไปสุ่มเนาะ เราวางคร่าวๆไปก่อนนะคะ โอ้แถวนี้สัตว์เกิดเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไป reset พื้นที่นะคะ เพื่อที่จะทำการปลูกพืชที่เราต้องการที่จะปลูกนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ในเมื่อเราได้ที่สร้างบ้านแล้วนะคะ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อน ไว้เจอกัน อี พี หน้านะ ยังไงก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย